สวัสดีครับท่านผู้ชมห่างหายกับการ ลงคลิปมานาน วันนี้ขอส่งรถอีกหนึ่งคันเป็นงานซ่อมนะครับ สาม เอส เอฟ อี K Auto ใน MGB คันนี้เจ้าของวางมาอยู่แล้วนะฮะ เติมมาก็ รถ มี อาการความร้อนขึ้น แล้วก็ แอร์ไม่สู้แดดนะครับ ก็คือเนื่องจากพัดลมระบายอากาศนี้ มันทำงานผิด step ก็คือมีทั้งข้างหน้า ข้างหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลัง น้ำในหม้อน้ำดำปี๋เลย ไล่ระบบใหม่ แล้วก็เติมน้ำยาหล่อเย็นเข้าไป หัวท่อต่างๆนะครับ ก็เดิมอุดมาหมดเลย ต้องมาแก้ระบบใหม่ สายฟงสายไฟเอาลงกาวหมดนะฮะให้ครบ ออกซิเจนเซนเซอร์เดิมวางกองอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเอาไปไว้ที่ที่ที่เป็น ที่ที่ควรมันจะอยู่นะฮะก็คือท่อไอเสีย เดิมไม่ได้วัดจากท่อไอเสียแล้วก็เสียมาด้วยนะฮะ ควันก็เลยดำเพราะว่า ตัว Engine Coolant สั่งชดเชย มาให้หนามากๆเลย รถก็เลยวิ่งไม่ได้ เดินเบาสะดุด แล้วก็วิ่งสะดุดนะครับ ปั๊มเบรกของเดิมรั่วตอนนี้จัดการให้เรียบร้อย เปลี่ยนชุดซ่อมไล่เบรกใหม่ ส่วนข้างใน ติดตั้ง พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ลดแรง หมุน เนื่องจากของเดิมก็หนักพอสมควร ตอนนี้พวงมาลัยก็นิ่มเป็นปกติ ระบบชดเชยรอบนะครับ เดิมสตาร์ทแล้วรอบไม่ชดเชยตอนเช้านะครับ ตอนนี้ชดเชยแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้นะ เลขห้านี่คือวัดรอบมันไม่ตรง เลขห้านี่จะเปรียบเสมือนพันรอบอะ ตอนนี้รอบก็ชดเชยอยู่เพราะว่าเครื่องยังไม่เคยสตาร์ทมาเลย ตอนเช้า เปิดแอร์เดี๋ยวให้ดูระบบชดเชยเปิดแอร์นะครับ อ่า ลงนิดเดียว เพราะว่าระบบชดเชยแอร์ตามที่ควรจะเป็นสามารถใช้ได้แล้ว พวงมาลัยไฟฟ้า เดิมก็ เอ เดิมก็สามารถ หมุนได้ เดิมเดิมหมุนไม่ได้เลย ตอนนี้หมุนได้แล้วนะฮะ พวงมาลัยไฟฟ้าผ่อนแรง โอเค ก็ส่งงานซ่อมเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ คันนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเตรียมสไลด์ไปที่คลองเตย งานซ่อมเครื่องวางเครื่องนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก หก สอง สี่ ห้า เก้า สี่ สอง งานสไลด์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สาม Engine Parts สวัสดีครับ